เมืองลับแล ลับแท้ๆ สุดยอด ยอม เมื่อกี้ถามทางชาวบ้านมาเขาบอกว่าห้ามเลี้ยวตรงอย่างเดียว อันนี้อันไหนทางเลี้ยวทางตรงวะเนี่ย อันนี้เนาะทางตรง ก็ตอนนี้อยู่ใน เขตของอำเภอลับแลนะ ตอนนี้ขี่ตามป้าย2ป้ายเป็นจุดชมวิวขึ้นมา มันไม่บอกระยะทางว่ากี่กิโล ถนนก็เอาเรื่องมากครับทั้งชันทั้งแคบแล้วก็ประมาณนี้บางโซนบางจุด ไม่ว่าอยู่ตรงไหน ขึ้นไปดูหน่อย 4:30ไม่รู้มาจากตรงไหนเนี่ยตามเขาอ่ะมันมีถนนทางขึ้นแทบทุกจุดเลยนะครับ มันจะมีบ้านแล้วก็เหมือนเป็นสวนอยู่ข้างบน หุ่นยิงเขาลูกนู้นก็มี เป็นทางรถมอไซค์ โหรถแถวนี้สุดยอดมากครับปีนเขาแบบชิวๆเลย ไปต่อ ยังไม่ใกล้ถึงเลยครับ ถนนทางเรื่องโหดเหลือเกิน ข้างหน้า ไม่กล้าขึ้นเลยทีเดียวครับ ถ้ามีรถสวนนี่จะหลบเขายังไงเนี่ย แต่เขามาไกลมากแล้ว จะกลับก็กระไรอยู่ 4:30ยังไม่ได้ไปหาที่นอนเลยมัวแต่หาจุดชมวิว วิว ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ไปต่อ ที่ถามชาวบ้านครับที่เขามาทำงานข้างบนนี้เขาบอกว่ามันตรงไปอีกครับมีอีกหนึ่งจุดมันมี2จุดจุดหนึ่งเลยมาแล้วอีกจุดหนึ่งตรงไปอีก เมื่อกี้ถามเขาว่ามันจะมีรถสวนไหมเส้นนี้เขาบอก ไม่เป็นไรมอไซค์นะจัดไป ถ้ามีรถยนต์นี่เราล่วงถนนแน่นอน เมืองลับแล ลับแท้ๆถนนแคบมาก เฮ้ยเกือบหลุดไหลทาง โอ้เก็บ สุดยอด ยอม ผมจะรอดไหมเนี่ย เอาไงดีเรา จะขึ้นหรือจะลง โอ้เดี๋ยววิว จอดพักรถนะครับ ตรงนี้มีวิวประมาณนี้ นู่นทางที่เราขึ้นมา นู่นวิว นี่ทุเรียน โอ้ย ว่าเป็นตลอดนะ หวังว่าคงไม่ได้ซ่อมชุดใหญ่นะขาลง ข้างบนวิวคุ้มเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าลงตอนนี้ไม่คุ้มแน่ๆ สรุป เดินขึ้นไปก่อนดีกว่า ไม่กล้าขี่รถขึ้น เดี๋ยวขอเดินไปดูระยะก่อน มันชันมากเลย ถ้าพลาดนี้น่าจะล้มทันที ขาขึ้นว่าหนักแล้ว ขาลงน่าจะหนักกว่า เอาไงดีสำหรับเรานั่งทำใจมาพักใหญ่ๆ10 กว่านาทีแล้วยังไม่กล้าขึ้นเลย โอ้ยเป็นเศร้า เหมือนรู้ตัวว่าขึ้นไปแล้วล้มแน่ๆ คือว่าน้อ ถ้าความเร็วตกคือพลาดยังไงก็ประคองน้ำหนักรถไม่ได้ คือต้องบิดรวดเดียวสุดแม่งทางดันเป็นทางโค้งอีกให้ตายเถอะ โอ้เป็นตาย้าน เราจะรอดบ่น้อ คิดแล้วคิดอีกคิดบ่ตกเลยลมก็เย็นจังเลยเนาะ เป็นตาไปไหมเนาะโอเค ทำใจมาพักนึงแล้ว มาลองกันครับสำหรับ จุดนี้ หวังว่าคงไม่มีรถยนต์สวน โอ้ย ใจล่มๆไหวบ่เนาะ คือบิดห้ามผ่อนผ่อนเมื่อไหร่น่าจะล้มทันที เอาไงดีวะเนี่ย ครับ มาลองก็ลองล้มก็ล้ม พอขึ้นมาจริงมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้ โอ้ถ้าไปมองตอนอยู่ข้างล่างน่ากลัวมากเลยครับเนี่ยอย่ามีรถสวนเป็นพอ อ๋อ ขาขึ้นรอด รอลุ้นขาลง <chuckles> โอ้จักรยาน ก็คือมองลายจากข้างล่างมันเหมือนเราจะขึ้นไม่ไหวครับเราก็เลยกลัวว่าถ้าเราพลาดมันจะเป็นไงวะแต่เอาจริงเอาลองจริงๆก็ไหวครับไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น โอ้แต่เมื่อกี้ นั่งลังเลอยู่ว่าเกือบครึ่งชั่วโมงตรงนั้นไม่กล้าขึ้น เนี่ยครับมันไม่ใช่ถนนเต็มถนนมันเป็นแบบถนนแบบพอดีตัวรถอุ้ยครับ มันเป็นถนนแบบพอดีตัวรถนะครับถ้าเราพลาดแบบ ถ้าล้อเราตกจากร่องเนี้ยยังไงเราก็ล้มแน่นอน ตรงเมื่อกี้ก็เลยแบบ เอาไงดีว่าจะขึ้นต่อหรือจะกลับ แต่เพราะถ้าได้มาแล้วก็คงต้องไปครับเดี๋ยวต้องไปคิดหนักขาลงอีกรอบนึง อันตรายครับเส้นนี้ น่าจะเป็นเส้นที่อันตรายที่สุดที่ผมเคยวิ่งแล้ว เนี่ยถ้าแบบเนี้ยไม่เท่าไหร่มันไม่ชัน โอ้ย โอ้โหถนนนะเนี่ย แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีไหล ถ้าข้างชนนี่ก็คือ Forza ไม่ค่อยเหมาะกับถนนแบบเนี้ยครับ เนี่ย ถนนแบบเนี้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทรหดแค่นอกมือเนี่ย โอ้ถนน ไป ถนนแดงต่อ คือ ชื่อจุดชมวิวนี่ลืมแล้วนะว่าชื่ออะไร ขี่ตามมันไปไม่ได้จำชื่อมันมาด้วย โอ้ถนนนะ อ้าวทางแยก อ๋อแต่เมื่อกี้ถามทางชาวบ้านมาเขาบอกว่าห้ามเลี้ยวตรงอย่างเดียว อันนี้อันไหนทางเลี้ยวทางตรงวะเนี่ย อันนี้เนาะทางตรง ไปต่อ ถ้ารถมีปัญหาตอนนี้นี่ไม่ต้องสืบถึงทางเอาลงนะครับเนี่ย ลงไม่ได้แน่นอน อย่าเพิ่งมีปัญหาเด้อคู่หูเราต้องไปกันให้สุดทาง ตรงนี้เบรกอย่างเดียว อ๋อคันเมื่อกี้ ไปทางไหนวะเนี่ย ถามมาเขาบอกว่าตรงอย่างเดียวนะผมก็ไม่รู้ว่าตรงเนี่ยมันอันไหนเรียกว่าทางตรงอันไหนเรียกว่าทางแยก ทางมันเยอะเหลือเกิน เราก็ได้แต่คิดว่าอีทางที่เราเลือกคงเป็นทางตรงที่ลุงแกหมายถึง เนี่ยครับถ้าเจอรถยนต์สวนนี่คือจบเลยไม่มีช่องหลบให้เขาด้วย เดี๋ยวมาลุ้นว่าผ้าเบรกกับคลัตช์อะไรจะหมดก่อนกัน อะไรจะไหม้ก่อนกัน หมดน่าจะยังไม่หมด แต่ถ้าจะไหม้ นะ ใช่ ตอนนี้ไปไหนเนี่ย เมื่อกี้เจอน้องๆเขาบอกว่ามันน่าจะเลยมาแล้ว ตรงนี้คืออะไรเนี่ยขอขยับไปดูตรงนี้สักนิดนึง เมื่อกี้เจอน้องครับน้องเขาบอกว่ามันน่าจะเลยมาแล้วมันจะมีตรงศาลาอยู่ตรง น่าจะเป็นตรงนู้นมากกว่า เราก็ไม่ชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่า ขอขยับมาดูตรงนี้หน่อยไม่รู้มันคืออะไร พูดมากกลับเลย วกหัวกลับยังไหว <laughs> ขอโทษครับลูกพี่มากลับรถเฉยๆน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับหมาดุมาก โอ้ย คำเดียวอย่าหาไม่จักเทีย จะลองลงไปต่อก่อน เดี๋ยวลองลงไปต่อดูครับไหนๆก็ได้มาแล้วมันจะได้ขึ้นทีเดียว สักนิดนึง ลองดู ตอนแรกว่าจะกลับรถขึ้นไปเลยครับน้องเขาบอกมันไม่น่ามีน่าจะเลยมาแล้ว เดี๋ยวเห็นตรงนู้นนะดูสวยครับขอลงไปดูตรงนู้นสักหน่อย มันคาใจครับมาไกลเหลือเกินแบบมาไกลขนาดนี้แล้ว เราจะหาไม่เจอจริงๆเหรอ โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่น่าลงมาเลย ตายแล้ว พลาดครับ มันชันน่ะ โอ้ยไม่น่าเลย การแบบปล่อยเบรกไม่ได้เลย ไม่เอาแล้วกลับดีกว่า ใจคอไม่ดี นี่กำแบบไม่ปล่อยเลยครับเนี่ย โอ้ โหใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้ โอ้ตรงเมื่อกี้มันชันจริงแล้วถนนมันมีแต่ เศษลูกรังครับ ไม่กล้ากำปล่อยกลัวความเร็วจะเอาไม่อยู่ มันก็เป็นตะยานเด้อ ก็ไม่น่าไปต่อแล้วกลับดีกว่า มันคงเป็นที่แบบ แถวนี้มันเป็นไร่ทุเรียนนะครับไม่เป็นที่ชุมชน โอ้ยแม่งแรงดึงรถไม่มี กว่าจะหมุนคอรถกลับมาได้ ก็เอาเป็นว่ามาถึงแค่ตรงนี้นะครับ ตัดสินใจกลับไม่ไหว เวลามันเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีที่นอน บวกกับใจเริ่มไม่ได้แล้ว กลัวรถจะมีปัญหาด้วย ทางตรงนี้ว่าน่ากลัวแล้ว ตรงก่อน หน้านั้น โอ้แบบน่ากลัวแบบไม่กล้าขึ้น กำลังหมด หัดจับใหม่ก็แล้วกัน ชันนะ โอเค น่าจะกลับนะครับ เมื่อกี้ลองลงไปต่อ เกือบไม่รอด มันชันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับ โอ้โห แต่ถือว่าสวยครับ บรรยากาศดี <chuckles> แต่ถนนมันบ่ไหวอะ อนาถเกินไป นี่แต่ละแท่งดู อุ้ยไม่ ดีครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมา ดูด้านข้างซ้ายครับ เหี่ยว คือสติล้วนๆเลยครับเนี่ย ถ้าเหม่อแล้ว ล้อหลุดออกจากไหล่ทางนี่คือเกมเลย ปกติผมจะเป็นคนที่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะชอบมองข้างทาง นี่แทบจะเป็นช็อตแรกเลยมั้งครับเนี่ยที่ มองแต่ถนนตลอดเวลา ชาวบ้านแถวนี้สุดยอด ยอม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  หรือบางทีเราอาจจะเลี้ยวผิดก็ได้ครับ เพราะว่าทางแยกมันมีเยอะ ลุงคนนู้นน่ะแกบอกว่ามันมีอยู่จุดชมวิวอะให้ตรงอย่างเดียวห้ามเลี้ยว ผมก็ไม่รู้ว่าผมเลือกไอ้ทางที่เลือกเนี่ยมันคือทางตรงหรือทางเลี้ยว อุ๊ยโช้คกระแทก น้องเมื่อกี้บอกว่ามันน่าจะอยู่มันมีศาลาอยู่ ระหว่างทางอาจจะมีสามแยก แล้วก็มีศาลาอยู่น่าจะเป็นตรงนั้น จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ ตอนนี้5 โมงแล้วอะ ถ้าไม่ลงตอนนี้ก็ไม่น่ามีที่นอน เราต้องไป save อีกที่ที่เราเล็งไว้เราก็ยังไม่ได้ถามเขาเลยว่าเขายังเปิดให้บริการอยู่ไหมแล้วคนเต็มหรือยัง โอ้หิวข้าว แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเนี่ย มื้อเช้ากินไอ้เต้าฮวย มื้อเที่ยงกินขนมปัง ไม่ค่อยได้ใช้แตรตามทางโค้งครับ ไม่เห็นใครเขาใช้กันอะ เวลาเจอรถสวนเขายังไม่เคยได้ยินแตรเลยตั้งแต่ขี่มา เราก็เลยไม่กล้าบีบ เพราะปกติทางโค้งถ้าเป็นที่อื่นเขาจะบีบแตรเวลาผ่านนะแต่ที่เนี่ยผมยังไม่ได้ยินเสียงเลย ก็เลยไม่กล้าเดี๋ยวจะ แปลกเพราะไม่ใช่ถิ่นเราด้วย อุ๊ยหลุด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 โอ้ยเกือบหลุดให้เกือบหลุดไหลทาง โอ้ย ถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่าที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับตลอดทางเลยมันเป็นสวนน่าจะมีหลายอย่างนะมีทุเรียนเมื่อกี้ตรงน้อง4คนอยู่น้องเขานะ เหมือนนั่งแยกขากันอยู่ ทุเรียนก็มีลูกน้อยๆเต็มเลยไม่รู้สวนอะไรบ้าง นี่ถึงแล้วมีตรงวัดใจที่เรากระโดดมาเมื่อกี้ อีจุดที่เราลังเลไม่กล้าขึ้น เรากลับมาถึงมาแล้วนี่คือขาลงขาขึ้นรอดขาลงเราจะรอดไหม แม่งขาลงน่ากลัวกว่าขาขึ้น คือเราไม่มี engine brake เราเบรกเพียวๆเลยโอ้โหขนาดกำเบรกสองข้าง ขาความเร็วรถยังเร็วขนาดนี้ โอ้มันชันนะ โอ้ รอดแล้ว โอ้ มาเลยโอ้เกือบตาย เฮ้ย กูมาพลาดที่ตรงท้ายหมอได้ละเนี่ย กับข้าว อ๋อ ศาลา ทางแยกที่มีศาลา มันบ่มีจักหม้องเลยอะ แยกหม้องใดวะนะ อย่าบอกว่าหน้าสุดเลย จะปิดกล้องแต่มือปิดไม่ได้ มือมันยกออกจากเบรกไม่ได้ ผมว่าป้ายหลอกแล้ว วันลุงก็หลอกผมกันลุงที่ผมถามทางอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็ เขารับสมัครคนเฝ้าสวนนะ เกรงว่าผมจะลงข้างล่างไม่ทัน โช้คแทบแตก โอ้ กระแทกแรงมาก โช้คเป็นอะไรมาวะนะ มาช็อตเมื่อกี้กระแทกแรงจริง ล้อกระโดดเลย ผมว่าปั๊มโช้คคงไม่เป็นอะไร เข้าสู่ทางปกติแล้ว อันนี้คือปกตินะครับเนี่ย ตอนขามาไม่ได้อัดช่วงนี้ ถ้าช่วงปกติก็จะเป็นคอนกรีตแบบเนี้ยตลอด ทั้งเส้นทาง ถ้าเกิด แต่ ถ้าเลยตรงนี้ไปครับ มันจะเป็นลาดยาง ถ้าช่วงลาดยางถนนดีมาก กล้องมันมองเห็นบอกทางข้างหน้า โคตรชัน มา เจ้าบ่หลบทางไฟที่ไม่ จ้ะ หมาเยอะมากเลย มาแล่นชนรถเด้อบักหลา เรามาเจอทางแบบนี้อีกแล้ว เบาๆ เออ ตรงนี้มีฝั่งเดียว และแล้วเราก็หาจุดชมวิวไม่เจอ ป้ายก็ไม่มีนะบอก นี่ตรงนี้ขาขึ้นเฉยๆ ขาลง น่ากลัวชิบหาย เนี่ยอีป้ายเนี่ยที่มันหลอกเราอะ เดี๋ยวขอจอดอ่านป้ายถนัดๆก่อน โอ้โห เดี๋ยว นั่น เดี๋ยว โอ้ย ไม่ทันมองป้ายนะว่าคืออะไรแต่ตรงเมื่อกี้มันมีป้ายอยู่ หรือไม่ก็คือเราบ้าเลี้ยวผิดเองขอลองขยับอีกสักนิดนึง 5:30 ละขอลองอีกสัก100 เมตรแล้วกันนะ อาจจะเป็นเราพลาดเองเราเลี้ยวผิดแยก มันชี้ว่าตรงอ่ะมันแล้วมันเป็นตรงนี้มันแยกมันไม่รู้ว่าตรงที่ว่านะหมายถึงตรงหา ตรงป้ายไหน อาจจะหมายถึงให้ตรงมาทางนี้ก็ได้ผมอาจจะเลี้ยวผิดเอง ลองดูหน่อยแก้มือ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้อง จุดชมวิว เมืองลับแล ลับแลของแท้ต้องแบบนี้แหละ หาอะไรไม่เจอเลย ตรงทางขึ้นนะครับตลอดทางเลยมันจะมีป้ายอยู่2ป้ายเป็นป้ายฟ้าบอกว่าจุดชมวิวชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว แต่มันมีข้อแปลกอยู่มันมีแต่ป้ายชื่อสถานที่มันไม่บอกระยะทาง ตอนแรกเราก็คิดในใจว่าอ๋อมันคงเป็นธีมอำเภอแล้วมั้งว่า อ๋อเป็นจุดชมวิวเมืองลับแลไม่บอกชื่อแล้วกัน เลยไม่บอกระยะทางแบบให้เป็นหลงหาเอาเองข้างหน้าอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าหลงจริงครับหาไม่เจอ ณตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ แต่เนี้ยตั้งแต่ขี่มาเส้นเนี้ยยังไม่เจอป้ายจุดชมวิวเลยตอนไปเส้นนี้ก็ไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่า มันมีไหมหรือมันก็แค่ป้ายหลอกเราซื่อๆ ตอนนี้เจอป้าย ถนนเชื่อมระหว่างอุตรดิตถ์แพร่ ถนนสายข้ามบ้านมหาราช ขึ้นอำเภอวังชิ้นระยะทาง 12 กิโล มันคือเป็นทางที่บอลไปแบบนั้นละ ไปโผล่แพร่เหรอเริ่มหลงทิศแล้วว่าสรุปแพร่อยู่ทางไหนวะเนี่ย เอาไปทางนี้นะเลือกทางที่ผมดีเราไม่ได้จะไปแพร่ เราแค่มาหาจุดชมวิว เริ่ม ไม่ น่าขี่ไปต่อซะแล้วสิ อาจจะกลับรถเลยนะครับเดี๋ยวไปข้างหน้าเจอจุดกลับรถอาจจะกลับเลย ไม่ไหวแล้วมันน่าจะไม่ใช่ เราคงโดนหลอกเข้าจริงๆแล้วล่ะ มาถึงแค่ตรงนี้นะครับ คงกลับเลย ตรงนี้น่าจะกลับรถได้ไม่ไปต่อแล้ว เอาเป็นว่ายอมโดนหลอก <laughs> หาไม่เจอเดี๋ยวจะไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปชื่อจุดชมวิวมาให้ดูอีกทีนึงว่ามันชื่ออะไรคือจำชื่อไม่ได้เลยตอนนี้ แต่มันมี2ที่ครับตามป้ายโอเคเดี๋ยวค่อยไปว่ากันข้างล่างครับแบตจะหมดละ เจอกันอีกทีตอนหาที่พักได้ขอลงไปหาที่พักก่อน โอ้โห ล่าสุด โดนพนักงานหลอกให้เอารถขึ้นมา แกบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ ดูทางแยก พอมาถึงตรงนี้เริ่มได้กลิ่นไหม้ เริ่มไม่กล้าเอาขึ้น โอ้ยเราจะเอาลงยังไงเนี่ย แล้วก็เลยรื้อของทั้งหมดฝาก น้องแกขึ้นไป